สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Englishwithgift นะคะ ก็อยู่กันที่ Day 5 นะคะ ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือ 28 Days Challenge นะคะ เตรียมตัวสอบกพนั่นเองนะคะ ซึ่งจากเนื้อหาวันนี้ค่ะ ก็จะชัดเจนเลยว่าสามารถเอาไปใช้กับการสอบ Reading ได้ค่อนข้างเกือบจะทุก Reading เลยนะคะ วันนี้กิฟหยิบยก Reading นะคะ ซึ่งมีสัดส่วนถึง 10 ข้อ 10 ข้อเนาะในข้อสอบกพ แล้วก็เป็นสัดส่วนของข้อสอบภาษาอังกฤษเกือบทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่วันนี้ก่อนที่จะไปลงมือทำกันเนาะ กิฟก็มี tips มาฝากนะคะ tips ในวันนี้เนาะก่อนที่เราจะหยิบยกมาทำในวันนี้ ก็คือ tips ที่ชื่อว่าอ่านโจทย์ก่อนแล้วค่อยลงมือทำนะคะ เพื่ออะไร เพื่อหนึ่งเพื่อความรวดเร็วค่ะ 2 เพื่อความเข้าใจในบริบทที่เราจะเจอกันเนาะว่าเฮ้ยจากโจทย์ 5 ข้อเนี่ยโอ้ขอโทษนะคะ ตัวเล็กไปนิดนึงหวังว่าเพื่อนๆจะมองเห็นเนาะถ้าไม่เห็นเดี๋ยวกิฟทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างก็ได้นะคะ จะได้เปิดดูไปพร้อมๆกันด้วยเผื่อใครมองตรงนี้ไม่เห็นเนาะอ่ะหนึ่งไปแล้วเนาะอันที่ 2 ก็คือเพื่อที่จะได้รู้ว่าไอ้โจทย์ 5 ข้อเนี่ย66ถึง70เนี่ยค่ะ ที่กิฟยกตัวอย่างมาเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือจะได้เห็นถึง sequence หรือได้เห็นของลำดับเนาะลำดับในการเนี่ยแหละในการเรียงโครงสร้างของ paragraph ว่าเราจะเจออะไรกัน โอเค เพราะฉะนั้น tips ของวันนี้นะ อ่านโจทย์ก่อนแล้วค่อยลงมือทำ เพราะฉะนั้นกิฟจะไม่ได้แปลทั้งหมดนะคะ แต่เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งสำหรับ days อาจจะเป็น day 6 หรือ day 7 เดี๋ยวว่ากันเนาะที่จะมานั่งแปลอ่ะอาจจะเป็น day ในอนาคตที่เรียนเป็นเกี่ยวกับ vocabulary เนาะเพราะว่าศัพท์ตรงนี้ค่ะก็น่าสนใจค่อนข้างเยอะ แต่วันนี้เราจะมาเน้นการทำแบบเน้นผลลัพธ์ก่อน เน้นเร็วๆเนาะเร็วๆแล้วก็ถูกด้วยนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จากเทคนิคที่กิฟบอกไป อ่านโจทย์ก่อน แล้วค่อยลงมือทำมาดูกันข้อ 66 ค่ะ This passage is mainly about กิฟทำตัวหนาไว้ให้นะคะ ความจริงอันนี้คือ mainly about หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะเห็นแหละ เห็นแหละ ถ้าไม่เห็นก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์มาได้นะคะอ่ะ this passage is mainly about ชัดเจนเลยว่า โจทย์ข้อนี้ถามว่า เนี่ยไอ้เจ้า passage เนี่ย ไอ้เจ้า reading เนี่ย มันเกี่ยวกับอะไรนะหลักๆอะ่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ดูวันนี้เราก็ต้องพอมี hint ในหัวใจเราแล้วว่า โอเค มันน่าจะอยู่ต้นๆประโยค ไม่งั้นก็อยู่ท้ายๆหรอวะ อันนี้คือเราตั้งสมมติฐานไปก่อนถูกป่ะในฐานะคนที่ทำข้อสอบ โอเคค่ะ ข้อแรกจบไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นน่ะหลังจากที่เราอ่านโจทย์แล้วเราต้องเห็นแล้วว่าเออข้อแรกอ่ะมันน่าจะอยู่ต้นต้น paragraph นั่นเองนะคะอ่ะมาดูให้ครบ 5 ข้อค่ะข้อ 67 ถามว่า global standards helps companies by global standard มาตรฐานสากล Help แปลว่าช่วยถูกไหมคะ companies โดยการพอเราดูตรงนี้ปุ๊บเราน่าจะพอเดาได้แล้วว่าต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ standard แน่ๆเลย standard แปลว่ามาตรฐานเนาะ global ก็แปลว่าทั่วโลกเลยเลยประมาณนั้น global standard ก็เลยแปลว่ามาตรฐานสากลนั่นแหละค่ะ ช่วย companies อย่างไรบ้างลองติดไว้ละ2ข้อนะคะ ต่อไปอันที่ 3 คำนี้ ถ้ารู้แล้วก็เหมือนกาได้เลย นั่นเองค่ะ ก็แปลข้อนี้ถามว่า the word withdrawn means นะคะ เอ๊ะ คุ้นๆไหมเวลาไปธนาคารเห็นคำว่า withdrawals deposit อะไรอย่างนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวติดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครรู้แล้วก็กาโลดเลยนะคะว่าแปลว่าอะไร แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูคำใบ้กันในตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันมีคำว่า or อยู่ด้วยเห็นไหม โอเค ก็ดูโจทย์ต่อไปนะคะ โอเค เรามีละ อีกข้อหนึ่งข้อที่ 4 ถามว่า according to the passage ตาม passage ตรงนี้ค่ะ เนี่ยเนอะ government sometimes รัฐบาลบางที หรือบางทีรัฐบาลเนี่ยเขาน่าจะ take action อะไรเราก็จะลองมาดูกันนะคะว่า เอ๊ะ เราเห็นคำว่า government บ้างไหมนะอะไรอย่างนี้เพื่อนๆ เห็นบ้างไหมคะคำว่า government เนาะ ซึ่งกิฟก็พอเห็นแล้วสักนิดนึงแหละที่เมาส์ไม่มั่นใจว่าเห็นเมาส์หรือเปล่าเนาะ แต่ตรง paragraph ที่ 2 นะคะ paragraph ที่ 1 คือไอ้เจ้า as advertising เนาะ paragraph ที่ 2 คือ in some regions government อ่ะอยู่ตรงนี้นี่ก็เห็นความเชื่อมโยงสอดคล้องกันนะคะว่า according to the passage เนี่ย government sometimes ทำอะไรบ้างล่ะ เนาะเนี่ยกิฟก็ได้มีขีดเส้นไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งตอนนี้เรายังอยู่ใน part ดูโจทย์อยู่เนาะ โอเค อ่านโจทย์ก่อนนะอย่างที่บอก โอเคค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วข้อ 70 ค่ะ เป็นข้อที่ 5 which is not mentioned อันไหนที่ paragraph นี้ไม่ได้กล่าวถึงเลย ก็ชัดเจนนะคะว่าอ่ะจากพอเพื่อนๆอ่านโจทย์เสร็จทั้ง 5 ข้อเนี่ย เพื่อนๆได้ข้อสังเกตอะไรบ้างคะ ลองแชร์ให้กิฟฟังดูก็ได้เนาะ แต่ว่าข้อสังเกตที่ตัวกิฟเองได้เนาะ ก็คือเป็น sequence หรือการเรียงลำดับของข้อมูลของข้อมูลที่เราน่าจะต้องอ่านในตรงนี้มันเป็นลำดับเรียงกันอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมอาจจะแปลออกบ้างแปลไม่ออกบ้างไม่เป็นไรค่ะ เราก็ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วก็ท่องไปเรื่อยๆ ท่องศัพท์อะนะไปเรื่อยๆ ก็มั่นใจว่าเมื่อเรารู้ศัพท์แล้ว แล้วเมื่อเราลองเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาประกอบกันแล้วเนี่ยค่ะ ก็น่าจะทำได้ โอเคนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะ อ่านโจทย์แล้ว 5 ข้อเรารู้หมดแล้วนะ 5 ข้อ โอเค แต่สำหรับบางคนอาจจะทำได้เลยข้อหนึ่งเนาะไอ้ตรง withdraw เนี่ยแปลว่าอะไรนะคะอ่ะถ้ารู้แล้วก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะ หรือเก็บไว้ในใจก่อนก็ได้ โอเคค่ะ ได้เลยงั้นเราก็ไปต่อเนาะไปอ่านกันไปดูกัน โอเคค่ะ จากข้อ 66 เนาะอย่างที่บอกว่าวันนี้อาจจะไม่ได้แปลทั้งหมดนะคะ จะเน้นอ่านแล้วทำเพื่อความรวดเร็วทำได้จริงนะคะ The passage is mainly about เห็นไหม แต่อันนี้เราก็อยู่แล้วว่าเป็น global standard นะคะ แล้วก็เราลองมาดูกัน As advertising become more global อย่างที่กิ๊บบอกว่า mainly เนี่ยมันน่าจะอยู่ต้นประโยคเลย เพราะมันคือ key main idea เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะถูกกล่าวอยู่เป็น key main idea key idea หลักๆ อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนนั่นแหละเนาะ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูกันว่ามันมี verb หรือว่ามี noun หรือว่ามีอะไรที่พอน่าสนใจบ้างนะคะ As advertising become more global เนาะ Many international organizations have developed standards to ensure honest and responsible marketing practice ประโยคแรกก็สามารถตอบได้แล้วนะคะ ว่า passage นี้มันเกี่ยวกับอะไร ชัดเจนเลยใช่ไหม เขาบอกว่า many international organizations เนาะเป็นประธานนะ have developed standards เพื่อที่จะ ensure honest และ responsible marketing practice เพราะฉะนั้นเราลองมาดู choice กันค่ะ ความจริงเดี๋ยวครั้งหน้าจะลองเปลี่ยนแอปจะได้วงกลมไปด้วยน่าจะสนุกกว่านะคะอ่ะ global standard เนาะเขาถามว่าอะไรถูกป่ะเขาถามว่า passage mainly about อะไรชัดเจนอยู่แล้ว เกี่ยวกับอะไรที่เป็นแบบ global standard เป็น standard อยู่แล้วใช่ไหมอ่ะเราลองมาดูกันว่าอ่ะข้อไหนที่ดูเกี่ยวข้องมากที่สุดเนาะ global standards เฮ้ยข้อ A and government cooperation in advertising เฮ้ยอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่ามันสอดคล้องทั้งอะไรคะ global standards yes standard ตรงนี้เนาะแล้วก็ and government corporation เฮ้ยดูน่าจะเกี่ยวเพราะมีคำว่า international organization เหมือนกัน in advertising อันนี้ยิ่งเกี่ยวไปใหญ่เลย เพราะว่าเขาขึ้นต้นประโยคมาว่า as advertising become more global ในปัจจุบันเนี้ยโฆษณาเนี่ยมันดูแบบว่าเป็นไปแบบ global ไปใหญ่เลย เฮ้ยข้อนี้ดูเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็อ่ะเก็บไว้ก่อนได้ไหมโอเค งั้นข้อ B ต่อไปค่ะ How companies create offensive campaigns อันนี้จากที่อ่านมาเนี่ยยังไม่ค่อยเกี่ยวข้องมากนะ เพื่อนๆเห็นด้วยไหม เขาไม่ได้บอกว่า how companies อะ companies มันจะอ่ะ companies เขาสร้าง offensive campaign อย่างไร เขาไม่ได้บอกนี่นา ถูกไหมคะอ่ะอันที่ 3 ข้อ 4 เขาบอกว่า why customer prefer international brand อันนี้มีคำว่า international ก็จริงนะคะ แต่เราไม่เจอคำว่า brand เลย เราเจอคำว่า standard ซะมากกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังไม่สอดคล้องมากนักค่ะ อ่ะ ต่อไป cultural differences in product design ยังไม่เจอคำว่า product design หรืออะไรที่ดูจะเกี่ยวข้องกับ product เลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ข้อ A ตรงเนี้ยก็เลยเลือกนะคะเอ้ยไม่ใช่ข้อ A เฉลยไปแล้วขอโทษ <laughs> เพราะฉะนั้นข้อ 66 ตรงเนี้ยค่ะ ข้อที่ดูตรงมากที่สุด แล้วก็ดูสอดคล้องมากที่สุดก็น่าจะเป็นข้อ A ถูกต้องไหมคะ Have developed standards to ensure an honest To ensure honest and responsible marketing practice อันนี้ก็ดูสิ global standards and government cooperation in advertising advertising ก็ใช่ develop standard ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อ 66 นะคะ ตอบ A เนอะอันนี้มันความจริงมันก็ถ้าเห็นว่าชัดเจนอยู่แล้ว แล้วเราไปดูเร็วๆอะค่ะ ดูเร็วๆ เช่น how companies เฮ้ย offensive campaign ไม่มี ไม่ใช่เลยตัดไปได้เลยเร็วๆอะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองมาฝึกฝนทำเร็วๆกันในอนาคตต่อๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 66 เราก็ได้แล้วนะคะว่าตอบ A เนาะโอเค ด้วยเหตุผลที่กิฟได้แจ้งไปได้บอกไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อ 67 ค่ะ global standards help company เฮ้ย global standard เนี่ย help company อย่างไรบ้าง เราเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้เลยนะ เห็นว่า standards เนาะ standards เพื่อที่จะ ensure honest and responsible marketing practice เพื่อที่จะทำให้แน่ใจเนาะ ensure honest ถึงความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบต่อสังคมของความรับผิดชอบเฉยๆต่อสังคมอาจจะยังไม่เกี่ยวมากนะ ความรับผิดชอบแล้วก็ความซื่อสัตย์ของ marketing practice นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยข้อที่ดูสอดคล้องมากที่สุดเนี่ยมันก็คือ ensuring เนาะ ensuring ads ขอโทษทีอันนี้เป็นคำย่อเลยแหละ advertisement are responsible and fair are responsible สอดคล้องกับนี่ responsible honest กับ fair นะคะ อันนี้ก็เลยเป็นคำประเภทเดียวกัน แล้วก็ไม่ใช่เป็นคำที่สอดคล้องกันให้ความหมายไปในทิศทางและสอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้เราเลยเลือกตอบข้อ B ขอโทษค่ะ ข้อ B นี่ข้อ B นะ 67 ตอบ B นะคะ เดี๋ยวมีเฉลยด้านล่างแล้วกันนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างตรง description นะคะ เผื่อว่าทั้ง text ทั้ง choice ทั้งเทคนิคนะคะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งไม่รู้ตัวเล็กหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไร โอเคค่ะ ensure ads are responsible and fair นะคะ ก็สอดคล้องกับ ensure honest and responsible marketing practice นั่นเอง ได้แล้ว 2 ข้อเพื่อนๆว่าทำให้วิธีนี้ทำให้ง่ายขึ้นไหมคะยังไงก็ลองดูนะคะอ่ะต่อไปข้อที่ 3 withdrawn โอ้ <coughs> งั้นขออนุญาตมาดูตรงนี้เลยนะ withdraw ค่ะแปลว่าถอนถูกไหม ฝากกับถอน deposit กับ withdraw เพราะฉะนั้นเราลองมาดูกันนะคะว่า เอ๊ะ มันแปลว่าอะไรนะคะ เราลองมาดูในบริบท สมมติว่าเราไม่รู้เนอะถ้า advertisement ประกอบด้วย inaccurate claims or offensive message ถ้าโฆษณาเนี่ยมันประกอบไปด้วยมันมีส่วนประกอบของมันเออนั่นแหละ มัน contains inaccurate อะไรที่มันไม่จริงดูไม่จริง ข้อความที่ดูแบบเป็นเท็จหรือดูแบบเวอร์ไปหรือเปล่าแก หรือ offensive message ข้อความที่ดูรุนแรงอะไรอย่างนี้นะคะ It must be revised or withdraw. It must be มันต้องถูก revised revised นะคะ ต้องถูก revise เติม ed เพราะว่าเป็น passive นะคะ revise or withdraw เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้คำว่า withdraw ถูกไหมอ๋อ อันนี้ก็บอกเป็น indicator ก็ได้ บอกคำที่ค่อนข้างสอดคล้องกัน revised or withdraw เพราะฉะนั้น revise แปลว่าปรับปรุงใหม่หรือถอนถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็มาเดาตรงนี้ได้นะคะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้ว่า withdraw แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่า remove from release หรือเปล่า remove แปลว่าดึงออก อันนี้ง่ายอยู่ใช่ปะเฮ้ย สอดคล้องสอดคล้องนะ อ่ะ translated อันนี้ไม่เกี่ยวเลย แปล into many languages ว้าว จะยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ ถ้าข้อนี้อ่ะ printed in newspapers เอาอันนี้ยิ่งต้องรีบตัดออกเลยนะคะ <laughs> แล้วก็อีกอันนึง made more attractive ต้องทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้น โอ้โห อันนี้ก็ชัดเจนเลยนะคะว่าข้อ 68 เนี่ยค่ะ ก็ยังคงข้อ A นะคะ ตอบข้อ A นะคะ remove from release ก็คือ removed เอาออก เอาออกนั่นเองนะคะ ก็ค่อนข้างสอดคล้องกับคำว่า withdraw นั่นเองนะ 3 ข้อแล้วค่ะ ข้อที่ 4 according to the passage เนาะ government เนี่ย sometimes เดี๋ยวเรามาดูที่กิฟขีดเส้นไว้นะคะ government เนาะ government นี่ตรงนี้ค่ะ in some regions ในบางภูมิภาคเนี่ย government cooperate with advertising associations to review campaigns before they are released เพราะฉะนั้นเราลองมาดูข้อ A ค่ะ review advertisements before they are published ค่อนข้างตรงเลยอะกิฟก็เอาไปที่ข้อ A ซะเป็นส่วนใหญ่เลยเดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ก็ review advertisement เนาะ review มันก็สอดคล้องกับคำว่า นี่ค่ะ review อุ๊ย เหมือนกันเลย ไอ้ข้อนี้ง่ายเกินไป <laughs> before they are released, before they are published publish กับ release นะคะ ก็มีความหมายที่ค่อนข้างสอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกตอบข้อ A นะคะ แล้วเรามาดูข้อ B C D ดีกว่าว่าผิดยังไง Design marketing campaigns นะคะ ban all international advertising นะคะ ก็ design marketing campaigns ก็ยังไม่ใช่มากนักเนาะ เพราะว่าเขาในโจทย์ไม่ได้มีกล่าวถึงนะคะ อันที่สอง ban all international advertising ไม่มีกล่าวถึงเลยสิ ไม่ใช่แล้ว award companies for creativities อันนี้ก็ยิ่งไม่ได้บอกไปใหญ่เลย ให้รางวัลบริษัทสำหรับ ความคิดสร้างสรรค์หรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะยังไม่ถูกต้องมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 69 เราก็ตอบ A นั่นเองนะคะอ่ะต่อไปข้อ 70 ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ หลังจากที่อ่านมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็พอเดาได้แล้วใช่ปะว่าอะไรที่ไม่ได้ถูก mention นะคะ Cooperation with Advertising Association yes เพิ่งอ่านไปเอง Cooperation ร่วมงานกับ Advertising Association นะคะ Removal of inaccurate advertisement นี่ไงที่กล่าวไปข้อ 68 นะคะ Fairness in international market ก็กล่าวไปแล้วเหมือนกันจำได้ป้าด้านบนนะคะ มาถึงข้อที่ดู เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าอ่ะกิฟอาจจะ อ่ะเดี๋ยวลองมาดู <laughs> allowing offensive advertisement to continue อุ้ยอันนี้ไม่ใช่อ่ะ ก็เพิ่งอ่านไปเองก็บอกว่าจะ revise or withdraw นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 70 เนี่ยค่ะ ก็เลยตอบข้อ D นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ tips ที่กิฟได้เอามาแชร์เพื่อนๆเนี่ยนะคะ ก็คือการอ่านโจทย์ก่อนแล้วค่อยลงมือทำนะคะ เพื่อให้เราได้เห็นถึง sequence ได้เห็นถึงลำดับ ได้เห็นถึงได้ให้เดาถึงหรือตั้งสมมติฐานถึงสิ่งที่เรากำลังจะถูกอ่าน สิ่งที่เรากำลังจะอ่านนั่นเองนะคะ แล้วก็ เป็นเทคนิคหรือวิธีที่ถ้าทำจริงๆแล้วเนี่ย แล้วทำอย่างคล่องแล้วเนี่ย5ข้อนี้มันเร็วมากๆเลยนะคะ แต่อันเนี้ยที่โอ้โหคลิปนี้เกือบ20 นาทีเลยขอโทษทีพูดยืดพูดยาวไปหน่อย แล้วเดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปด้วย ก็จะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไง มาเจอกันใน day 6 7 8 9 10 นะคะเราลองมาดูกันว่าก็ยังคง day ต่อไปก็ยังคงอยู่ในเรื่องของ reading เนี่ยแหละค่ะ แต่จะเป็นคนละ tips คนละเทคนิคกันแล้วนะคะ งั้นวันนี้เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆท่านไหนตามไม่ทันเนี่ย กิฟก็ขอโทษไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคอมเมนต์หรือว่ามี any suggestion ก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ยังไงวันนี้เพื่อนๆกลับไปทบทวนด้วยนะ อ่านโจทย์ก่อนแล้วค่อยลงมือทำ ลองทำดูนะคะ มีตรงไหนไม่เข้าใจ มีตรงไหนที่ศัพท์คำไหนที่อยากรู้เพิ่มเติมเนี่ย พิมพ์ถามมาได้เลยนะคะ กิฟยินดีตอบมากๆเลย แล้วเราก็จะมาเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะคะ ยังไงวันนี้กิฟฝากไว้ประมาณนี้ นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า Have a nice day นะคะ บ๊ายบาย